เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมถังซานนะครับ วันนี้ผมยังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็ยังเล่นอยู่ทุกวันนะครับ ยังไม่ได้หายไปไหนหรือยังไม่ได้เลิกนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะมาเล่นให้ดูหรือว่า stream ให้ดูนะครับ ก็คือวันนี้นะครับมันมี ปอไซซีเข้ามานะครับ หรือว่าโพไซซีนะครับ ก็มันเป็นตัว SP ตัวที่2นะครับที่เปิดตัวออกมานอกจากถังเฉินที่เราได้กันแล้วนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเขาเปิดสุ่มแล้วนะครับ เป็นวันแรกก็คือวันที่ 24 นะครับ ระยะสิ้นสุดเวลาก็ประมาณ 10 วันนะครับ สิ้นสุดนะฮะก็ผมปลุกพลังไปแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้นะครับ เนื่องจากไม่มีดวงนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมสุ่มไปทั้งหมด 70 รอบแล้วนะครับ น้องก็ยังไม่ออกนะครับ คือตอนนี้ผมอยากได้ปอไซซีมากๆนะครับ เพราะว่า ตัวละครของผมนะครับอ่ะมาดูทีมของผมเนี่ยพลังทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่5.5 ล้านนะครับ ตอนนี้ทีมของผมนะ ก็มีหลายทีมมากมายเลยนะครับ ก็จัดกันแบบมั่วๆซั่วๆกันไปนะครับ แต่ก็ มีคนจัดให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ หลากหลายมากมายในการใช้ลงดันนะครับ PVP ตีกระดูกกันบ้านนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราได้โพไซซีหรือปอไซซีมาเนี่ยนะครับ เราจะเอามาเล่นคู่ถังเฉินได้นะครับ แล้วในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมอยากได้นะครับ อันนี้ก็คงจะมารีวิวแล้วก็บอกความรู้สึกว่าทำไมผมถึงอยากได้นะครับอ่ะมาดูกันที่สายใยนะครับ คืออย่างนี้ครับ ปอไซซีกับ ถังเฉินนะครับ หรือโพไซซีเนี่ยนะครับเขาจะต้องใช้ใจตรงกันนะครับ คู่กับถังเฉินนะครับ แล้วถังเฉินเนี่ยก็จะแรงขึ้น แล้วตัวเขาของโพไซซีก็จะแรงขึ้นหรือปอไซซีผมเรียกโพไซซีแล้วกันนะครับ เอาตามชื่อแล้วกันครับ มันจะแรงขึ้นนะครับ คือผมอยากได้มากๆนะครับสองไอตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้ไปแล้วใช่ไหมล่ะนะครับ คือ skill ของเขาเนี่ยมันเป็นอยู่ในทีมควบคุมใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับเขามีทั้งใบนะครับ มีทั้งแบบทุกอย่างอยู่ในตัวเดียวเลย ซึ่งมันสามารถเล่นคู่กับถังเฉินได้เลยนะครับ ได้ทั้งการ PVP และลงดันและตีกระดูกนะครับ มันจำเป็นมากๆนะครับ แล้วการอัพ ใจตรงกันของทั้งคู่นะครับ จะส่งผลให้กับตัวละครทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ผมก็เลยอยากได้ตรงนี้มา แต่ปัญหาคือผมเก็บตั๋วไม่ทันนะทุกคน <laughs> แล้วก็อ่ะมาดูวงแหวนก่อนละกันนะครับ สายนี้ นะครับ โพไซซี damage ศัตรูทั้งหมด ในจำนวนที่เท่ากับ 330% นะครับทำให้เป้าหมายหลักเป็นใบ้1 turn โอ้โหแจ๋วเลยอะใบ้1 turn เลยนะครับ อันนี้อ่านแบบว่าคร่าวๆแล้วกันนะครับคำสาปเทพสมุทรนะครับ ทุกชั้นบนตัวศัตรูจะทำให้เขาได้รับ damage สูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีอัตราพื้นฐาน 50% ใน คำสาปเทพสมุทรใส่ศัตรูทั้งหมดโจมตี 1 ครั้ง 3 ชั้นนะครับ ก็คือสะสมไปนั่นแหละนะฮะ นี่เลยเห็นไหมเขาก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าถ้าเกิด 50,000 ปีได้อะไรนะครับ damage สูงขึ้น 40% นะครับตรงนี้ แล้วก็อันสุดท้ายคืออะไรนะครับปอไซซีปล่อยเทพสมุทรข่มขู่ศัตรู1คน2 turn นะครับจะติด คำสาปเทพสมุทรด้วยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะครับ สถานะพิเศษคำสาปสมุทร1ชั้นมีศัตรูทำให้ตนเองได้รับ damage สูงขึ้นนะครับอ๋อก็โดนแรงขึ้นอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นอารมณ์แบบ CC หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามีช่องอื่นเขารีวิวไปแล้วเนอะไอ้พวกปอไซซีโพไซซีอะไรเงี้ยนะครับก็ไปดูเอาแล้วกันแต่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากได้แล้วก็มันสวยมากๆเนี่ยสำหรับตัวละครตัวนี้ในเกมนะครับแล้วก็มี buff ด้วย2ชั้นด้วย นะครับมี วงแหวนอันนี้คือวงแหวนที่2นะครับสายแมงมุมนะ ก็ผมรู้สึกว่ายังไงก็ต้องได้อะแต่ตอนนี้นะครับผมสุ่มไปแล้วทั้งหมด70กว่านะครับยังไม่มานะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะใครที่สุ่มไปแล้วก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับว่าสุ่มไปแล้วกี่ใบนะครับการ รันตีหรือเปล่านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากเติมเกมนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับร้านชื่อว่า Overtopup นะครับใครอยากเติมเกมก็ไปติดตามได้เลยนะครับในเพจ Facebook ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับถังซานก็มีนะครับ Ragnarok Tactics 2 ก็มี Debo Immortal ก็มีนะครับ Moonlight Blade ก็มีนะจ๊ะ นะครับ อ่ะตรงนี้เนี่ยผมอ่ะสุ่มไปทั้งหมด70กว่าใช่ป่ะนะครับถ้าเกิด120เนี่ยเราจะได้กระดูกได้1อันใช่ป่ะนะครับพอ190เนี่ยเราจะได้ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งผมมองว่าแค่แขนก็พอแล้วนะแขนก็พอแล้วแต่ถ้าเกิดดวงซวยนะครับก็คือ300ไปเลยนะแต่ผมว่าถ้าเกิดดวงดีเนี่ย190ก็โอเคแหละนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีตั๋วที่มากพอก็จัดไปเลยอ่ะ300กลมๆก็คือสุดเลยนะครับผมว่าสุดเลยนะครับแล้วน้องเขาเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ2ดาวแดงนะครับขึ้นไปผมว่าโหดแล้วนะครับพอแล้ว1ดาวแดงก็โหดแล้วจริงๆอ่ะ นะครับไม่ต้อง1ดาวแดงผมขอแค่4ดาวแดง ก็โหดแล้วนะครับถ้าเล่นคู่กัน สำหรับผมก็ใครที่ยังไม่มีนะครับก็อย่าลืมนะครับมาสุ่มกันด้วยนะครับตอนนี้ผมยังหาตั๋วไม่มีเลยตั๋วไม่พอนะครับก็คงจะต้องทำการเติม เงินเพิ่มนะครับก็คือเซตไหนเซตนี้เลยนะครับ10วันนะครับได้วันละ4นะครับก็10วันก็40ใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของ ตรง Battle Pass นะครับก็คงจะต้องเติม นะฮะก็คือบัตรโบนัสนี่แหละนะครับตรงนี้เลยนะครับเราก็จะได้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันประมาณ19อันปะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับนี่ไงเขาจะมีบอกอยู่นะครับนี่ประมาณนะครับ19อันก็รวมเป็นทั้งหมดก็49 59ใบนะครับทั้งหมดแล้วก็รวมกับวันที่เราเก็บนู่นนี่นั่นอีกก็น่าจะพออยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าผมจะสุ่มได้ปอไซซีหรือเปล่านะครับเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าอันดับที่เซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะผมอยู่อันดับที่26นะครับตอนนี้ นะก็พลัง ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอันดับลงมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าส่วนมากเขาจะไปไกลกันมากๆแล้วนะครับอ่ะมาดูกัน นะครับผมอยู่อันดับที่26นะครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้วนะครับแบร์มาสเตอร์ก็จะมีปอไซซีหรือว่าโพไซซีนะครับผมเรียกผมติดปอมากเลย นะฮะนี่คนนี้เขาก็ได้มาแล้วนะครับ หล่อเท่มากๆนะครับ มาดูซิในเมืองนี่นะครับเดี๋ยวมารีวิวแบบว่าคนแบบอารมณ์คนไม่มีอ่ะ นี่โคตรเท่นะทุกคน เป็นไงโอ้โหมันเท่มากแล้วชุดก็สวยมากๆเลยนะครับ เอามายืนคู่ถังเฉินนี่คือแบบ คู่จิ้นเลยอ่ะผัวเมียเลยอะนะครับ เนี่ยแล้วคือแบบ มันต้องได้อ่ะทุกคน มันต้องได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ใครที่อยากเติมเกมนะครับก็ฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะฮะก็ตอนนี้ผมก็มีเพื่อนนะครับเล่นให้อยู่นะฮะไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันก็อย่าลืมนะครับติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับถังซานนะครับ ก็ใครที่อยากเล่นนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับณจุดนี้โอ้โหดูดิ มันหล่อเท่มากๆเลยนะ เป็นไงโอ้โห โอ้โห มันเท่อะคือต้องมีแล้วนะจังหวะเนี้ยผมบอกไว้ก่อนแล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งเลยครับ tang san นะครับตอนนี้ไม่สามารถที่จะเปิดเสียงเพลงได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ สตรีมเมอร์ทุกคนติดลิขสิทธิ์ เพลงเยอะมากนะครับต้องไปนั่งลบเพลงเอา นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe เยอะๆนะฮะก็คนที่เข้ามาดูไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะครับคลิปนี้ก็วันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับทุกคนอ่ะดูอีกรอบ โอ้โหโคตรเท่ โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ